สวัสดีจ้า โอ้ย พินไป ในเมืองมา ไปซื้อยา ไปบอกร้านขายยา พินเป็น อ่าเขาเรียกกรดไหลย้อนมันแสบอะมันแสบหน้าอกอะ กินเผ็ดก็แสบ กินไม่เผ็ดก็แสบ มันมันแสบ มันเป็นกรดไหลย้อนเนาะ ก็ไปบอกเขา เขาก็เลย ว่าให้เอาอย่างนี้ลองมากินดู แล้วพินก็ ไปเรียนด้วย ทีนี้ เขาบอกว่า วันหนึ่งให้กินสามซอง ก็ เลย หลังจากเลิกเรียนแล้วอะไรแล้วแต่อันนี้พินไปซื้อก่อนก่อนไปโรงเรียนนะ ยา ที่ร้านขายยา พอเลิก โรงเรียนแล้วพินก็ไปร้านพม่า พิน มันก็บอกว่าทำไมดูหน้าตาเธอไม่สดใสเลยไม่อะไรเลย เป็นอะไร เลยบอกว่าฉันแสบหน้าอกเนี่ย ฉันแสบตรงนี้ ก็เลยเขาก็ มันก็ให้ยา ยาแอนตาซินพินมาแล้วมันก็เรียกพินเข้าไปในห้องเนาะอันนี้ก็เข้าไปในห้อง ห้องที่มันเก็บของแล้วก็เป็นห้องนอน มันก็ไปมันก็เอาน้ำมันอะไม่รู้น้ำมันน้ำมันเขาเออเขาบอกว่าเขาทำมาจากพระเจ้า เออ ก็มาทาให้พิน ทา ตอนแรกมันผสมกับน้ำก่อน ผสมน้ำแล้วมันบอกให้พินดื่มพินก็บอกว่าฉันดื่มไม่ได้นะ ถ้าให้ฉันดื่มน้ำมันอย่างเงี้ย คอฉัน มันไม่ลงอ่ะคือกลืนไม่ลง ก็เลยบอกมันมันก็บอกไม่เป็นไรงั้นเธอนอนนอนหงาย มันก็ทาทาทาไล่ลงมาตั้งแต่คอลงมาไล่ลงมาที่ท้อง มันก็ปวดของมันอะไรของมันนะเนาะตามภาษามันอ่ะ ก็เลยถามว่า เธอจะเอาเท่าไหร่มันบอกมันไม่ไม่ได้เอาช่วยช่วยกันไปเออ มันก็เลยให้ยาแอนตาซินพินมาแผงหนึ่ง มันบอก ยาแอนตาซินอ่ะบางทีจะช่วยได้พินก็เลยว่าเออลองดูแต่มันก็เป็นของไทยเนาะ เออ เพราะว่ามันเห็นพิน ถ้าว่าพินไม่เป็นแย่เต็มที่พินก็จะไม่นั่นหรอก อันนี้มันเห็นพินแบบเหมือนคนเหนื่อยเหมือนคนได้นั่น ก็บอกว่าฉันเป็นกลางคืนน่ะ กลางคืนน่ะฉันเป็นแบบมันมันตีขึ้นอ่ะมันตีอ่ะ มันตีขึ้นแล้วมัน มันไม่เลอ มันแสบ ก็เลยว่าอย่างเงี้ย มันก็บอกว่ามันก็เคยเป็น แต่มันก็จะกินพวกยาของมันแล้วแหละ ก็เลยว่าเอออ่ะ พินก็ ก็ซื้อมา อันนี้พินซื้อมาแล้วแล้วทีนี้ร้านขายยาหมอร้านขายยา เขาบอกว่า ถ้าไม่ดีขึ้น ถ้าเธอดื่มแล้วมันไม่ดีขึ้นเธอต้องไป โทรเธอถ้า เธอบอกฉันถ้าฉันไปไปโรงพยาบาลเธอก็รู้อยู่ว่าฉันจะโทรกับ หมอได้ยาก นิ่งก็เลยบอกว่า เอางี้ละกัน เธอมี เธอมีประวัติป่วยอยู่ เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เธอบอกหมอที่เธอป่วยที่เธอเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยแหละ บอกเขาเดี๋ยวเขาช่วย ช่วยเหลือเธอ มันก็บอก ทีนี้ก็เออเออเออ แต่ก็เราลองดูก่อน พินก็บอกว่า เดี๋ยวฉันลองดูก่อนกินก่อน ถ้ามันดีขึ้นฉันก็ไม่ไม่ไปหรอก แต่มันก็ดีนะ บอกยังไงเดี๋ยวถ้าว่ายังไงเดี๋ยว ฉันจะโทรหาเธออีกที โอ้ย หม้อแกงเดือดเดี๋ยวก่อนนะคะมันได้หม้อแกงนะ พินแกงส้ม ตั้งแต่เมื่อวาน ตอนแรกอะ ร้านขายยาเขาจะไม่ขายให้พินนะเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่อยากขายให้เธอเพราะว่า พอมันขึ้นปุ๊บเขาบอกเลยนะพินก็ ขึ้นไอ้นี่อ่ะ คือ พินเอาบัตรบัตรประชาชนให้เขาอ่ะหมายเลขพินอ่ะพอขึ้นปุ๊บเขาก็จะแบบจะไม่ค่อยขายให้พินเพราะว่าพินเป็นป่วย โรคซึมเศร้า เขากลัวจะไป นั่นเนี่ย พินก็เลยบอกว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ๋อพินก็คิดว่าเป็นน้ำไอเป็นผงเพื่อให้มันเป็นน้ำเนาะ แต่ทำไมเขาบอกให้พิน ไอ้ร้านขายยามันบอกว่า ให้พินผสมกับ ให้เทลงไปผสมกับน้ำบอกเออเอา แต่เมื่อพินจับแล้วมันเป็นน้ำ พินจะลองดู อยู่เมืองเนี้ย เป็นไรก็ลำบากถ้าไม่มีแฟน สำหรับคนที่ พูด อังกฤษไม่ได้ โอ้มันเป็นน้ำมันน้ำมันเนาะ สำหรับคนที่แบบ พูดอังกฤษไม่ได้ คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือมา อยู่ก็ลำบาก ถ้าไม่พึ่งตัวถ้าไม่นั่น แต่ก็ค่อยแน่พินก็เรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองอะไร มันเหมือนเป็นน้ำมันเลย กินยากไหมเนาะ อีพอเอ้ย ลองก่อน เพราะพินกินยาก็ยากยากไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย อันที่ยาแปลกๆเป็นแบบนั่นกินยาก จึงเป็นในพวก ยาน้ำมันน้ำมันอะถ้าไม่ใช่ยาเม็ดอะกินยาก เดี๋ยวพี่จะกินยาแล้วก็ กินข้าวก็ พักผ่อน เนาะ งั้นก็ ขอติดตาม ด้วยนะคะแฟนคลับขอบคุณมากค่ะแต่ว่าพักนี้พินไม่ได้ เอ่ออะไรอ่ะไม่เหมือน ตอนก่อนนู้นนะพินก็นั่งคอมแล้วก็ก๊อปมา เอามาให้ Google อ่านให้ฟัง เดี๋ยวนี้พินก็ไม่ได้ก๊อปแล้วเนาะ เพราะว่าพินก็ แต่พินก็กดหัวใจนะกดอยู่ กดหัวใจให้ทุกคนอยู่เพราะว่าพินไม่ได้ ไม่ได้ก๊อปมาอ่านไม่ได้ก๊อปมาให้อ่า Google อ่านให้ฟัง เนาะเพราะว่า อืม มันก็แบบว่ายังไงอ่ะ แต่พินก็จะพยายามนะพยายามเอ่อ แต่ว่าพยายามไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรอกแต่จะพยายามกดเป็นรูปหัวใจให้นะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยพินที่ดูแลกันมาเนาะตั้งแต่ต้นจนป่านนี้ อืม ก็ขอบคุณมากค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ